อึ Workers, ่งไข่ครับอึ่งไข่อึ่งไข่ครับอึ่งไข่ไข่ครับตัวเป้งๆเลยครับใหญ่ๆนะครับเป็นรอนๆเป็นก้อนๆเลยนะครับอึ่งไข่นะครับอึ่งไข่อึ่งไข่นะครับอึ่งไข่อึ่งไข่นะครับมาชมกันกินอึ่งไข่จากลุงป่องมงคลโคราชนะครับ กัล MM. ุงป yeah. no ่องมงคลโคราชนะครับอ ah> ึ่งไข่นะครับสวัสดีนะครับลุงป่องมงคลโคราชครับวันนี้จะมากินอึ่งไข่นะครับอึ่งไข่นะครับอ ouais ึ่งไข่นะครับตัวใหญ่ๆเป้งๆนะครับใหญ่กว่านี้ก็ทานไปแล้วนะครับ ครับก็ยังมีแต่ไข่ทุกตัวนะครับเอือมีแต่ไข่ทุกตัวนะครับมีไข่ทุกตัวทุกตัวเลยครับทุกตัวมีไข่ทุกตัวนะครับอึนไข่อึนไข่นะครับอึงไข่ได้มาจากไหนล่ะนะครับก็ได้มาจากเมื่อวานนี้ไปบ้านยางกระทุงตําบลตะขบอำเภอปากตงชัยมานะครับไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ทางแฟนนะครับไม่ได้เยี่ยมหรอกครับไป เอาเงินเดือนไปให้น the ั่นแหละครับตั้งเป็นเงินเดือนให้เขาทุกเดือนทุกเดือนนะครับเขาเป็นผู้สูงวัยเขาไม่มีรายได้อะไรเขาไม่มีเงินเดือนเหมือนเรานะครับก็ไปกันทุกเดือนแหละทุกเดือนแหละครับอื่นไข่นะครับเนี่ยไข่ทุกตัวนะครับไข่ทุกตัวให้ใกล้ๆกลเลยครับให้ชัดๆัเลยนะไข่ทุกตัวนะครับไข่ทุกตัวอย่าดาม่านะครับอย่าดาม่าสําหรับท่านไม่ชอบทานก็อย่าดาม่าที่จริงผมก็ไม่ชอบทานหรอกครับก็เป็นคนอีสานก็ ลองทานดูบ้างปกติอื่นเนี่ยจะได้กินแค่ปีละหนึ่งครั้งแค่นั้นเองนะครับปีละหนึ่งครั้งแค่นั้นเองนะครับไม่ใช่ว่าได้กินตลอดปีนะครับเหมือนอาหารอื่นๆทั่วไปที่จะไปซื้อได้ตลอดเวลาไม่ใช่นะครับมีเงินแค่ไหนก็ซื้อไม่ได้นะครับก็ต้องเรียนท่านที่เคารพอย่าดาม่ามาแล้วกันนะครับอาจจะอ,จอยู่ในสภาพอย่างนี้นะครับ เพราะเราต้องการทำคอนเทนต์ด้วยนะครับเราถึงไม่แต่งตัวให้มันหล่อเฟี้ยวนะครับจะไปใส่สูตรโขกเนฆไทยมานั่งกินอื่นก็มันก็ไม่เข้าบรรยากาศของลูกทุ่งลูกทุ่งชนบทอีสานทั่วไปนะครับต้องเรียนตรงนี้ก่อนอย่าดราม่านะครับอย่าดราม่าอย่าทักมาว่าทําไมแต่งตัวไม่เรียบร้อยอะไรนุ่นนั่นนี่ทําคลิปอะไรไม่ต้องดราม่าเข้ามาเลยครับเพราะชี้แจงไปแล้วนะครับเราต้องการการทำคอนเทนต์ให้เข้ากับบรรยากาศของการกินอึ่นนะครับอื่นไข่นะครับ ไข่เต็มเต็มตันตันนะครับใหญ่ใหญ่เต็มเต็มตันตันเลยครับตันตันเลยครับทุกตัวไข่ทุกตัวไม่มีตัวไหนไม่ไข่ผมไม่ได้คัดออกนะครับนํามาแล้วก็ต้มเลยนะครับไม่ได้คัดออกว่าตัวไหนจะมีไข่ไม่มีไข่แต่สรุปแล้วมีไข่ทุกตัวนะครับจะมาลองกินให้ดูนมายังไงล่ะก็ไม่ได้ไปซื้อเข้ามาหรอกครับ พอดีที่บ้านเนาะชนบทกันเขาก็ฝนตกเขาก็ออกไปหาอึ่งหากบหาอะไรกันนะครับส่วนมากกบจะไม่ค่อยได้ได้แต่อึงมาหน้านี้หน้าอึ่งอยู่แล้วนะครับก็เรียนไปแล้วนะครับกินได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับขนหน้าก็จะไม่มีแล้วเขาจะเข้าไปจําสินหมดแล้วครับอึ่งก็จะมาเพ่นพ่านช่วงเดียวช่วงฝนที่แรกแรกฝนที่ตกหนักๆฝนที่ตกดีๆเขามีความชุ่มชื้นของเขาเขามีความอะไรของเขาก็จะออกมาหาอาหารมาอะไรของเขาตามวัฏจักรของเขาแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับวัตถรของเขานะครับเราก็ต้มนะครับมากินนะครับชมการกินแล้วกันท่านไม่ชอบท่านไม่อะไรก็ไม่ชมก็ได้นะครับอย่าดาม่านะครับอึนไข่นะครับไข่นะครับใหญ่ๆเลยครับใหญ่ๆเลยครับใหญ่ๆเลยครับจะต้องดาม่าครับท่านที่ไม่ทานนะครับไม่เป็นไรเรียนด้วยความเคารพแล้วไม่ได้ใส่เสื้อ เพราะว่ามันจะดูเป็นคอนเทนต์ธรรมชาติธรรมชาติคนีิตานส่วนมากอยู่ชนบทเขาจะไม่ใส่เสื้อผ้าเสื้อหรอกครับเพราะอากาศมันร้อนบ้านชนบทก็ต้องเข้าใจอยู่แล้วแหละความเคยชินชีวิตวิถีชาวบ้านที่เขานั่นมานกินได้หมดหน้าทั้งตัวเลยครับเนี่ยดูก็อ่อนนะครับ อ้นดูดกินหมดเลยครับแล้วหนังมันจะลอกออกมาเลยครับจระจายกระดูกออกมาเนี่ยฮะลอนออกมาเลยนับเท้ามันนั้นเนี่ยกินได้หมดนะครับทั้งตัวส่วนกระดูกที่เหลือนี่ก็เอาไปขยำข้าวให้หมาคุนนักเข้าบ้านนะครับข้้งหลัง ดูบ้านให้อย่างดีดูดบ้านอย่างดีครับชอบเลี้ยงหมาแบบนี้หมาที่เห่าเห่าแต่ไม่ห้ามกัดใครแล้วห้ามวิ่งไล่คุมใครพอวิ่งไล่คุมใครเพิ่มในเขาเรียกว่าวิ่งวิ่งไลค่คนเพิ่บก็เขาก็กลัวเนะว่าเขาขี่หมดจักรยานมอเตอร์ไซค์มาเขาก็กลัวเขาก็ทําล้มบ้างอะไรบ้างแล้วก็มากล่าวหาว่าหมากัดหมาอะไรอ่ะก็ต้องไป บาดเจ็บมาก็ต้องไปดูแลเขาอีกแต่มาของผมไม่ใช่มันฟอบ,บ้านมันเห่าอย่างเดียวแล้วมันจ้องเดินเข้ามาไม่ฟังเห่ามันก็จะลงไปประกบจ้องหน้าเลยครับมีนี้ก็เหลือกินนี่ไข่ไข่เต็มเต็มนะครับไข่ไข่เต็มเต็มนะครับเนี่ยวิธีการกินไข่เต็มเต็มเลยครับเนี่ยไข่จริงๆนะครับก็อ,ออกมาเป็นก้อนมัน อร่อยนะครับตัวก็จะกินได้หมดนะครับถ้าไม่ทานไม่เป็นไรนะครับอย่าดาม่านะครับว่าเ,เรื่องอาหารคนอีสานเนาะผมนีอีสานแท้อยู่แล้วครับเกิดจังหวัดชัยภูมิศาสาน์ไหมล่ะบ้านค่ายไอ้ภูมิน้ำตะระกูลผมเป็นดีค่ายอยู่แล้ว ตำบลบ้านาย่แต่หมู่บ้านบ้าน,านทว่าตำบลบ้าน่ายอยู่ห่างจากใจยวามประมาณสามสิบอสิบสามกิโลอยู่หากิโลพอขอลาดไปโคกถุงอ่ะกัเหือนโคราดเนี่ยตำบลหนึ่งก็ตำบลโคลกถูงก็เป็นตำบลหนึ่งคือจะเ่มเมืองเหมือนกันแต่ถูกคนละต้องบลนะครับผมทานได้ทานได้ทั้งตัว บอกถึงตะย,ยาวได้แล้วกันแตย,ยาวแตย,ยาวงาอจะไปจับงูเหรอจะเอางูมาขัวกินเนี่ยมากินอึองไข่เนี่ยอึองไข่นี่สัญลักษณ์ของรัฐบาลในอึงไข่เนี่ยอึองไข่คืออะไรนะครับเดี๋ยวก็จะแถลงข่าวกันแล้วนะครับเนี่ยประมาณบ่ายสองของวันนี้นะครับบ่ายสองของวันนี้ ข้าเฝ้าเข้าเฝ้านะครับทั้งคณะรัฐบนตรีเข้าเฝ้าประมาณหลังจากนั้นก็คงจะมาทำเนียบไปมาทำการถ่ายรูปหมู่ถ่ายรูปเดียวติดบัตรเพื่อทำบัตรเข้าสภา ของสๆทุกคนแหละครับนั่นก็เรื่องของการเมืองไปผมกินอึ่งไข่ไงผมเลยพูดเรื่องรัฐบาลนิดนึงเพราะัฐบาลก็ตั้งฉา,ายาไว้ราัฐาบาลอึ่นในใไงไข่อึ่งไข่คืออะไรเขาอธิบายไปแล้วนะครับในข่าวหลายท่านก็คงจะติดตามมาแล้วแปลว่าอะไร นึ่งไข่ก็ไปรวมกันอยู่เป็นไข่เป็นไข่เต็มท้องพอมันเต็มท้องแล้วท้องมันใหญ่มันขยายมันป่องออกลําตัวเขาจะอ้วนอ้วนแน่นเปียะแน่นไปด้วยไข่ไปรวมแก๊งกันอยู่นะครับมาจากทุกสารทิศทั่วสารทิศก็เลยตั้งฉายาให้เป็นอึ่งไข่ก็ดูอะครับเนี่ยมัน ทำให้ดูนะครับต้องจับอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวจับขามันจะหลุดหมดนะครับตอนนี้น้ําจะย้อยนี่เห้แม่ไข่เป๊ะๆนะครับอึ่องไข่เนี่ยเป็นลักษณะนี้เข้าไปอัดแน่นกันอยู่นะครับจนจะไม่มีที่จะอยู่แล้วไปเบียดกันจนท้องอึ่งแตกเลยเนี่ยนะครับต้มมาแล้วแตกเลยนะครับแ,แคบ่ที่มันพองๆมันไม่ได้พองนละมัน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 อัดแน่นด้วยไข่ของมันไม่มีที่จะแทรกอีกแล้ว กพแท่เข้าไปเยอะกว่านั้นท้องก็จะแตกแบบนี้แหละครับท้องก็จะแตกแบบนี้ระวังท้องแตกนะครับเนี่ยเหมือนอึงเน,นี่ยนะที่ผมกาลังกินอยู่เนี่ยอึองไข่นะครับอึองไข่ามาเล่าหลงตะย,ยาวเดื่อย่าไปจับงูมาขัวภาษาโคราชนะครับขว่เนี่ยแน่ๆนะมันเป็นก้อนๆอ,อย่างนี้เลยครับไข่เขานะครับไข่เขาเนี่ยเนีย่ยมันเป็นก้อนๆอ,ออกมาเห็นไหมเนี่ยผมชนจะแมวเ,เข้าปากเยมันดึงให้ดูนี่แหละมันจะเป็นก้อนเนี่ยมาเลยแล้วเคี้ยวครับมันดีแล้วนัวทั้งมันทั้ง ทั้งมันทั้งอะไรมันของอึ่งด้วยแล้วมันของไข่ด้วยอร่อยนะครับอร่อยนะครับนี่จะยามากินยื่งไข่ไม่ต้องมาจับงูขวดทงนี้ไม่ได้จับงูขวดหรอกภาษาต่างเรียกขวดข้าวงูภาษาไหนล่ะเขาเรียกผัดเผ็ดงูมาก,กันไปภาษาไทยมันมันกิ้งได้ หลายไทมันไม่มั่นคงจริงได้ถึงเมื่อเดียวบอกไปทีท่่พูดไปพูดไปพูดไปทัปป้งหมดอะ่ะเป็นเป็นการวิธีการหาเสียงไม่ใช่เป็นนโยบายไม่ใช่เป็นข้อตกลงระหว่างกับชาวบ้านแล้ววิธีการหาเสียงของผมของฉันของที่ฉันนะคะ่าอะไรไม่ใช่ปราถาไทมาเลี่ยงอย่างนั้นแหละครับ ยังบาลีมันไม่เหมือนภาษาอังกฤษมันมี yes กับ no แค่นั้นเองไม่มีแอบแฝงว่าไม่ใช่หรือไม่ใช่หรือเป็นอย่างนี้ไม่มเป็นอย่างนี้นะครับเขาไม่เรียกบาลีไม่ได้ภาษาต่างประเทศนะครับ yes ก็คือ yes no คือ no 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 yes yes ok yes ok เีมีแถมโอเคได้นะของเขามีแค่นั้นของเราไปตกลงอะไรกับชาวบ้านไว้อะไรไว้ไปพูดไว้แล้วมาบอกว่าเป็นวิธีการหาเสียงโวย หรือกลายเป็นอึ่งไข่ท่านไม่กินยาดาม่านะครับคนที่สามก็กินกันนะครับอึ่งน,นี่ม้นตัดสะอาดมันไม่อยู่ในที่อจกบกปีหนึ่งจะได้กินเขาครั้งเดียวตอนฝนตกแรกเลยครับแรกของฝนเลยแรกของหน้าฝนเลยเขาจะออกออกมาอาหารกินอะไรกินส่วนมากเขาจะจาสินอยู่นะทั้งปีแล้วเออบางท่านไม่ถามมาว่าแล้วส่วนที่เหลือ องสิบกว่าเดือนที่เหลือสิบเดือนอะไรเงี้ยแล้วก็จะหายไปไหนไม่เห็นเคยเจออื่นเขาจําสินไงเขาจะอยู่ใต้ดินตลอดนะครับเขาจะอยู่ใต้ดินตลอดเ็าจาสินเ็าเรียกว่าจําสินแล้วกันแล้วับเออก็จะไม่เห็นเขาหรอกครับเนี่ยไข่ไข่ทุกตัวนะครับเนี่ยมันจะแกะให้ดูนะครับเนี่ยเนี่ยเป็นก้อนๆอ,ออกมาอย่างเงี้ยฮะเนี่ยมันๆของมันนะเห็นไหมเห็นชัดไหมครับหน้ากล้องหน้ากล้องเห็นชัดไหมนะครับอึ่งไข่ อื่นๆใครไม่วับก็ต้องมาพูดเรื่องานสวาลแล้วก็ดูการทํางานของเขาแล้วกันนะครับคอยดูตรงนั้นพออย่าไปวิจารณ์อะไรเยอะแยะตอนนี้เราต้องตรวจดูแลดูผลงานแล้วครับมันจะเป็นอย่างที่เขียนไว้ไหมในนโยบายของรัฐบาลชุดใหม่จงดูตรงนั้นพออย่าไปแซะอะไรกันตอนนี้ปล่อยร่างก,กายํางาน ทำไม่ดีทําไม่ใช่กับอื้งไข่ก็แตกไหมผมกินไข่หมดแล้วครับไม่มีพันหรอกศูนย์พันแน่นอนแกนั่นเองนี่ที่ทําเทปตรงนี้คือตรงนี้แหละเห็นไหมมันกินไข่หมดแห่กินไขหนะ่ไขหมดแบบแพร่พันไม่ได้ไงศูนย์พันเขาเรียกศูนย์พันกันโเ,เข้าไปครับเป็นยนโยบายไปแล้วตกลง,งไงการประชุมคอรมอไปแล้ว จะมาตอบว่านั่นเป็นวิธีการหาเสียงครับที่ทําไม่ได้ไม่ใช่ครับไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วดูกันต่อไปผมไม่อยากใช้คําพูดแบบที่คนเข้าใจง่ายอ่ะอืมเราไม่ไม่อยากพูดอย่างนั้นนะแต่ไม่พูดก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เข้าใจถ้าไปพูดสัพทใหม่ๆของวัยรุ่นเขาโซเชียลเขาอืมยังไม่ตายยังเพิ่งนับศพทหารอืม ยังไม่ได้ทําเลยมาด่าแล้วอะไรเงี้ยเหลือปล่อยให้เขาทําไปก่อนเถครับทำไปก่อนทําไ,ได้ไม่ได้ก็ว่ากันไปถึงเวลาเลือกตั้งก็ว,ว่ากันใหม่นะครับถึงเวลาเล,เ,ลเลือกตั้งแล้วจะโดนผมกินไข่หมดไหมเนี่ยเนี่ยจะโดนผมกินไข่หมดแล้วมันก็จะศูนพันไหมเนี่ยเนี่ยเพราะฉนั้นเองนะครับอย่าไปเะืรเยอะสําหรับหลายๆท่าน กันต่อไปนี่คือต้มอ,อึ่งไข่ต้มอ,อึ่งไข่ถ้าไม่ดีก็เอามา